Evade นะครับแล้วกล่าวสวัสดีครับผม ตอนนี้ ตีหนึ่งใช่ตีหนึ่ง ก็บ่ายแล้วบ่ายโมงแบบโมง ใช่ครับผมง่วงผมเพิ่งตื่น ผมก็มาอัดเลย นี่คือเกม Evade นะไปเป็นเกมที่เราต้องวิ่งหนีผีตัวอะไรก็ไม่รู้นะมันไม่ใช่ผีมันเป็นมีมที่เป็นผีโอเค ผมเคยเล่นไปครั้งหนึ่งแล้วคลิปนั้นอะ แต่ผมรู้สึกว่ากลับมาเล่นอีกดีกว่าเพราะว่ามันหนุก ใช่ไหมทุกคน แล้วมันให้กูโหลดเลยเนี่ย ฮะ อันนี้เราต้องวิ่งอยู่ในศาลเจ้าเหรอ เอ้ยไม่ใช่ศาลเจ้าวังจีนของ Kingdom นะฮะไม่ใช่ละ อะไรวะเนี่ย ทำไมกูต้องมาวิ่งอะไรเนี่ย ไอสัตว์จริงด้วยกูต้องมาวิ่งในวัง Kingdom ท่านปึงอีอยู่ไหนปึงอีปึงอีฮู ชิงนุงชงเชียนายฉีชีโช What the fuck แมวอะไรวะเนี่ย กดวิ่งไงวะผมลืมอ๋อไม่มีอ๋อนี่ไง กดเป็นมุมมองนี้ดีกว่า โอเค อันนี้คือตอนแรกอะผมรู้ว่ามันเป็นคนตายแต่มันที่ไหนได้มันเป็นผีมันเป็นผีโอเคมันเป็นผีมันเป็นผีมันเป็นผี ต้องมีมุมมองไหนวะเนี่ย มุมมองนี้ไปก่อนแล้วกันตาหนึ่ง วิ่งเหรอ อ๋อนี่สไลด์ กดชิปไม่มีอะไร ดื่มน้ำ ไม่ ก็กดกินน้ำไงวะ อ๋อนี่คือมองหลัง อุ้ย ซีบีดีซีบีดีอ้อสวัสดีครับสวัสดีครับ ไกลปะ แล้วทำไมผมวิ่งช้าลงวะมันช้าหรือว่าเราอ้วนหรือว่าอะไร ผมต้องกินน้ำพามแล้วเนี่ย พามอยู่ตรงหน้าผมนะ เนี่ยพามเนี่ยอันเนี้ย เอาละ มุมมองนี้เลย มุมมองมาเลยไอ้รออันนี้ไปสัก หนึ่งเกม ไงเพื่อน ก็รู้นะว่าวิ่งเข้าไปตาย เดี๋ยวขอดูหน่อยมีอะไรอัปเดตมั้ง เริ่มเกมนะครับแล้วขาผมเป็นเหล็กยัง เอาแล้วทำไมขาผมไม่เป็นเหล็ก speed ผมเท่าไหร่36เมื่อกี้เท่าไหร่วะ33ป่ะ ผมน่าจะใส่แล้วแหละแต่ขาผมไม่เป็นเหล็กโอ้อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ต้องกินน้ำโฟลล่านะครับน้ำพราม แนะนำให้ดื่มพรามนะผมดื่มแล้วไม่อร่อยเลยเอ้ยยอ รสชาติเหมือน อะไรวะ เหมือนมึงเอาไอติมอะไปละลายแล้วมึงก็ มาดัดแปลงให้เป็นน้ำอะ เหมือนในไอติมอะ อร่อยดี
I've been thinking.
โอ้แต่ เฮียนี่ไม่อร่อยละ
When life gives you lemons,
ข้างหลังกูเนี่ย
don't make lemonade.
ว้ายสวัสดีครับ เอ้าเราต้องช่วยอะไรวะ กด Q
All right, I've been thinking.
กด Q กด Q โอ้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 กูเป็นอะไร ว้าย ไปดีกว่า นะครับอันนี้มาเลย หิว ผมไม่ได้เล่นนานมากครับขอโทษครับ อันนี้คือคนตายใช่ไหม
I've been thinking.
ไปมันแย่งกู
When life gives you lemons,
มีตรงไหนอีก
all you gotta do is let us disassemble you. We're not banging rocks together here.
อุ้ย อันนี้ผีเหลืออะไร
We know how.
โอ้
All right, I've been thinking.
มันไม่ใช่ผีมันเป็นคนตาย โอ้โอ้โอ้สวัสดีครับ เดี๋ยว กูต้องช่วยใครเนี่ย ผู้หญิงคนนี้มาเนี่ย ไป จะทำอะไรหนู
I'm Cave Johnson. I own the place.
ไปดีกว่า คือ กล้องกูเป็นอะไรทำไมมันหมุนไม่ค่อยได้ นะครับ
Thinking. When life
ว้า
gives you all when
ผมนะ ผมรู้สึกว่า Evade นี่ทำดีมาก เรื่องน้ำกับ น้ำมันทำดีอ่ะ เฮ้ยน้ำสวยอ่ะ แต่ไม่มีเสียงน้ำเลยเฮีย ไม่มีเสียงน้ำเลย ผมลืมกดตัว G ครับขอโทษด้วย เอาล่ะเรามาดูช็อปดีกว่า เฮียเลยเนี่ยอ๋อเวลา ใช้ได้ทุกวันปะ น่าจะใช้ได้ทุกครั้ง โอ้ทำไมผมตังเยอะจัง อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้จัก ไฟที่หัว อ่ะไม่เอาอ่ะไม่เท่ เอ็กซเรย์เอ็กอ๋อเอาไว้ตอนกลางคืนโอเคซื้อมา น่าจะประมาณนี้น้ำเหรอน้ำซื้อมาเยอะเลย ของเยอะเกินโอเค ไม่อะไรอ๋อ speed ไม่เอา เรา เน้นจากคนอื่นดีกว่า อันนี้คืออะไรวะ มันคืออะไร ยูสปาว15 Robux แต่เมื่อกี้มึงเก็บ10 Robux ไอ้ชาติหมา ครับครับ กูเก่ง เอ๊ะทำไมมันขึ้นว่า3อ่ะแปลว่าเราใช้ได้แค่3ครั้งเหรอ บ้าไปแล้ว กดหนึ่ง ใช้ได้กี่ครั้งวะ อุ้ยคนนี้อู้เสียงแรงโอ้โหเหี้ยแสงสีสันอะไรบ้าบอไปหมดแล้ว มึงบ้าไปแล้วกินน้ำพามก่อนนะครับ กินแล้วคุณจะวิ่งไว นี่ครับคุณจะเป็น KSI ที่เพลงแม่งห่วยชิบหาย To be in the J the J the G the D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  เพลงแม่งโคตรไก่ไอ้เหี้ย แต่ว่า แต่น้ำมันอร่อยจริง เฮ้ยคนไทยเหรอ เฮ้ยคนไทย คนไทย ชื่อเมฆครับ เอ้าแล้วกูจะกินอะไรบ่อยๆวะ เปลืองน้ำ นั่งก่อนแล้วกัน ไปเลยเฮีย ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ละ ผมกดแมปไม่ได้อะมันเป็นอะไรไม่รู้ ผมน่าจะตั้งปุ่มแมปใหม่ เฮ้ยกี่นาทีปะ หนึ่ง แดกโคล่าและไปโคเรียแดกโคเรียและไปโคล่า แดกยาบ้าและไปโรงพยาบาลแดกโรงพยาบาลแล้วไป ไหนวะ ไม่คือคนตายมีคนเดียว หรือว่าอะไร ไปคุณผู้หญิง เชื่อผม ผมจะพาคุณไปที่ที่ ไกลแสนไกล อ้าวมึงดึงกูลง มึงชุบแม่งได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับโอ้ยซองกีฮุน เอ้ย ซองกีฮุนนิ่งไว้ยัดเคแม่งโคตรเฟี้ยว แต่แม่งไม่เฟี้ยวแล้วไอ้เหี้ย ทำไมไม่มี Invisible วะ แบบแองสตอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสียงมีมแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรอวะ เดี๋ยวพวกมึงอีก45 44วิพวกมึงก็จะหายไปแล้วไก่ พวกไก่ๆ เดี๋ยวนะทุกคน มันเป็นคนไทยกันเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยว อะไรมึงฮีโร่บายมึงทำอะไรกู ว้า ฝากไว้ให้คิดโอเค ใครมันเปิดเพลงอะไรวะ ที่นี่พันธมิตร กูเฉย ด่าเหรอ น่าจะด่ากูแหละ ไปเล่นกับพ่อมึงไงเหี้ยตัวเหี้ย <laughs> น่ากลัว มึงถามไปงั้นแหละ เอาล่ะทุกคน เอาเนี่ย ใช่ดิวะเอา เกือบฉีดละ แม่ผมเกือบไอ้นี่ผมเกือบแบบว่า <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> แฟนกูดูอยู่ตายแน่ไอ้ไก่ เหี้ย ฝากถึงมึงนะ อะไรวะ ชื่อมันอ่านว่าอะไรกูยังไม่รู้เลย กับดักวะ เกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ เมียกูด่าตายเนี่ย อันนี้เหลือกี่คน What the fuck เอาเหรอทุกคนผมสงสัยมานานละแมปนี้มันสวยเกินไปอะแต่ว่ามันดูเล็กอะ อันไหนดีอะ อุ้ย city เล่น city ดีกว่า อ้าวทำไมมันไปโหวตอะไรกันหมดอะ ผมแนะนำว่าให้เป็น city นะครับผมจะได้เป็น invisible จือจือจือดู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  ไอ้เหี้ยมันโหวตอันนี้กูก็โหวตอันนี้ไอ้สัตว์ พอเหี้ยเสียงโหวตเป็นเอกฉันท์ พวกโง่ ไปด่าเขาอีกขอโทษครับ เออทุกคนผมสงสัยมานานละ <laughs> สงสัยกี่รอบละ A B D C D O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  โอ้ยเหี้ยโอ้เออ วันนี้มี NG ป่ะ NG เออทุกคนผมสงสัยมานาน <laughs> กูจะพูดกี่รอบเนี่ยเหี้ย โอเคอันนี้กูสงสัยจริงละอันนี้ฟาร์มหรืออะไรเนี่ย มันดู แปลกๆก็ฟาร์มอะไรเหี้ย เออ เฮ้ยต้นไม้นี้ เก็บแบบนี้ ฮะ My Little Pony My Little Pony ไม่น่าใช่โอ้ยมีไก่ด้วย คือผมไม่เข้าใจนะครับม้าเลี้ยง คือแฟบแจ็คอะมันเป็นยูนิคอร์นหรือมันเป็นม้าวะ มันเป็นตัวเหี้ยหรอวะ น่าจะเป็นม้าแล้วม้าเลี้ยงไก่ไก่ม้าเลี้ยงม้าปะ <laughs> ม้าเลี้ยงคอกม้าม้ามีคอกเป็นของตัวเอง อะไรวะอะไรมันตามตูดกู ว้าย
So finish this. What now?
อะไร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 สาว ขอบคุณครับ Thank you for my mom โอ้ยเหี้ยตายหากันยกเกลือนเลย เอาละนะไอ้พวกติ๋ม ฟังกูให้ดี กูคือชายที่จะไม่หยุดพวกติ๋มติ๋ม แบบพวกมึงไงล่ะไอ้พวกติ๋ม วาย โอ้ยตัวนี้ปลอดภัย หิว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  ไปเลยไปเลยไปเลย ทำไมมันวิ่งช้าลงวะผมคิดไปเองหรือเปล่าโอ้ย ว้าย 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 มาดิมาดิมาดิสัตว์ เอาเหี้ยไปละ งู เอ้ยเหี้ยนี่มัน เป็นอะไรวะไอ้
What now?
ตื้อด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 ื้อ โอ้ my gosh เด็ดเค ครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้โห กล้องกูมันช้าเหี้ยเลยวะ หมุนไม่ได้อะไอ้เหี้ยไม่ยอม ไปกูจะชุบมึงอย่าเพิ่งช่วยกู เฮ้ย ชีวิต หลังพี่หลังหลังเข้าหลังเข้าสวย ไอ้เหี้ย ยุ่งกับพวกมึงดีกว่า ไปช่วยพวกหาเหวนั่นดีกว่า
So finish this.
สวัสดีครับ
What now?
มาดิ มาดิ เป็นเนี่ยหมดเวลาก่อนกูตายไอ้เหี้ย คือผมอะพอผมชุบใช่ไหมทุกคนกล้องผมอะมันจะแบบว่า หันไม่ได้แล้วมันจะช้าชิบหายเลย ทำไมวะเดี๋ยวผมขอปรับก่อน คาเมล่าเหรอ อ๋ออะไรเนี่ย อันนี้เมียผมแต่ว่า อะไรวะเนี่ย
You had to cut from honey.
เดี๋ยวกูช่วยเองไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ เอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยปั่นจักรยานบ้าปะเนี่ย
You have already
อุ้ยปีน
my congregation.
2 นาที เอาล่ะใครแม่งตายหาย ผมงงไปหมดแล้วว่ากระดูกอะคืออะไรมันเป็นคนตายหรือว่าอะไร
To your final test. I'm Mr.
สวัสดีครับ
Beast. We can scrap the S, cause I've never missed a beat. You had to cut from honey. You have already met
At it again at Krispy Kreme.
my
Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme.
เอ้ยเอ้ย ชุบ10 นาที กูชุบ
Back at it again at Krispy Kreme.
10 นาทีกูไม่
Back at it again at Krispy Kreme.
จะตะลีพ่อจะตะลีแม่
Back at it again at Krispy Kreme.
มึงอะ
Back at it again at Krispy Kreme.
OMG OMG อะไร OMG อะไร
Back at it again at Krispy Kreme. Back at it again at Krispy Kreme.
โอ้ย โอ้ยอย่าตามมา อีกอย่าจะมา
Back at it again at Krispy Kreme.
ตามอีก
Back at it again at Krispy Kreme.
ว้าย
Back at it again at Krispy Kreme.
ช่วยด้วย
Back at it again at Krispy Kreme.
ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยแม่
Back at it again at Krispy Kreme.
อย่ามายุ่งกับกู
Back at it.
ตามอีกปะ เออ อยู่นี่ไปแซด ควายไปละไอ้เหี้ย เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างครับน้องๆเรียนรู้ไว้ไกล อะ ฟิสิกส์เกมนี้มันน่าจะห่วยแตกมาก โอ้ยกูเพิ่งชุบมึงไปไม่ใช่ละ อ๋อพี่คงขอแล้วครับ แต่ว่าผมว่าผมเสีย10 Robux ฟรี
Grigori.
โอ้ตายหากันหมดเลย
Father
โอ้โห โอ้ my god เงินไม่เหลือ ตายหาตายหาตายหง ขอบคุณครับที่ช่วยผม thank you ครับ I love you so much จุ๊บจุ๊บ เออ เฮียเพื่อนผมชอบบอกว่าผมอะเวลาอัดคลิปกับไอ้เฮียกิวกูเป็นเหมือนเกย์เลยเว้ย ต้องพูดคำนี้ครับกูไม่ใช่เกย์แล้วกูก็มีแฟนแล้วด้วย เออ แล้วถ้าใครคิดว่าผม ยังไม่โสดเดี๋ยว
I am Father Grigori.
ฮะ เดี๋ยวนะ
You have already met
นะแป๊บนึงกูขอดูหลักฟิสิกส์เกมนี้ก่อนเพื่อนแป๊บนึงโอ้ย
my congregation.
ได้เหี้ยอะไรล่ะ เอาล่ะอีกตาเดียวผมจะปิดคลิปแล้วเพราะผมขี้เกียจ อุ้ยขับได้ด้วย ชนให้หมดชนให้หมด เฮ้ โอ้ยกูขำเหมือนไอ้เหี้ยนั่นเลยที่มันพาก Valorant คนใหม่ที่หน้ามันเชฟป้อมเลยสัส จะรู้อ่ะ อ๋อมันคือผีเหรอไอ้กระดูกอ่ะหรือว่าอะไรวะงงไปหมดแล้วเนี่ย อะไรวะ โอ้ทำไมตัวมันเล็กจัง โอ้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  ฮัลโหลพ่อ นี่แม่มึงโอ้ย รถโก รถโก บายโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบายบายนี่เดี๋ยวผมทำอะไรดูจึ๊บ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  เป็นไงเฟี้ยวปะล่ะ